มีความสุข 1. ไม่ชอบยุ่งเรื่องชาวบ้าน การสอดสายสายตาหาแต่เรื่องราวโดยเฉพาะด้านที่ไม่ดีของคนอื่นอยู่ตลอดเวลา ก็เหมือนสอดสายสายตามองหาแต่ขยะ ชีวิตก็จะผูกพันเวียนวนอยู่แต่ของเน่าเสีย เหมือนกับแมลงวันที่จ้องมองหาแต่สิ่งปฏิกูล ส่วนคนที่เขามีความสุขเขาจะไม่สนใจอยากรู้เรื่องของใคร เพราะเขารู้สึกดีได้ โดยไม่ต้องรู้เห็นว่ามีใครที่แย่กว่า และคนที่มีความสุขเขาจะไม่สนใจกับคำติฉินนินทา เพราะเขาคิดว่าจะไปห้ามความคิดคนก็คงจะห้ามไม่ได้ และเขาจะไม่ได้เป็นอย่างที่คนอื่นคิดเอาไว้ เขารู้ว่าเขาเป็นในแบบที่ตัวเองอยากจะเป็น คนที่เขามีความสุข เขาจะเลือกรับแต่ของดีของหอมเข้ามา จะไม่ยอมรับขยะอันไร้ค่าที่ใครโยนเข้ามาในชีวิต 2. พร้อมจะเข้าใจ คนที่ไม่มีความสุขจะยึดตัวเองเป็นศูนย์กลาง ถ้าคนอื่นพูดคิดทำผิดไปจากที่ตัวเองคิดไว้ก็คือรับไม่ได้ อย่างนี้ชีวิตจะมีแต่ทุกข์ใจ เพราะคงไม่มีใครทำได้อย่างใจเราไปหมดทุกอย่าง ขนาดตัวเราเองเนี่ยยังไม่ได้อย่างใจตัวเองเลย อยากตื่นเช้าๆ อยากขยันอ่านหนังสือ หรือฝึกปรือทักษะใหม่ๆ ไอ้คิดนะคิดได้แต่ เอาไว้ก่อน ส่วนคนที่เขามีความสุขเมื่อเห็นใครคิดพูดทำไม่ได้อย่างใจ เขาจะไม่รีบตัดสินอะไรง่ายๆ และพยายามทำความเข้าใจ เพราะเขาเชื่อว่าที่มาที่ไปของแต่ละคนนั้นแตกต่างกัน อย่าตัดสินใครง่ายๆ ถ้ายังไม่รู้และแน่ใจว่าชีวิตใครเขาผ่านอะไรกันมา 3. ชื่นชมกับความสำเร็จของคนอื่น แม้จะมีบางคนคิดว่าคนอื่นได้ดีไม่เป็นไร ตราบใดที่เขายังไม่ดีกว่า เพราะจิตที่ไม่ได้ฝึกฝนมาเห็นใครดีกว่าก็เลยไม่ค่อยสบายใจ เงินเดือนขึ้นนะดี แต่ถ้าคนอื่นขึ้นมากกว่าถ้าจะไม่ค่อยดี รถติดทุกคันน่ะไม่เป็นไร แต่คันเราติดคันอื่นไปได้ไม่ค่อยดี เขาดีกว่าเดิมเราดีใจ แต่ถ้าดีกว่าเราเมื่อไหร่ชักไม่ค่อยดี บางคนยังมีความรู้สึกแบบนี้ที่ไม่อยากเห็นใครเด่นเกิน ซึ่งจะทำให้ใจของเรามีความทุกข์ได้ วิธีฝึกใจง่ายๆก็คือเห็นใครก็ดีขึ้นเราก็ดีใจ เห็นใครก็ดีกว่าเราไม่เป็นไรเราร่วมแสดงความยินดีกับเขาไป เพราะไม่ใช่ทุกคนต้องจ้องจะอิจฉาใคร คนที่ฝึกมุทิตาจิตไว้เมื่อเห็นใครได้ดีกว่าเมื่อไหร่ใจก็ร่มได้ใครร่วมยินดี 4. เป็นผู้ให้ จิตของผู้ให้สบายกว่าใจของผู้รับ โดยเฉพาะถ้าเป็นผู้รับที่ดีจะมีใจสำนึกคุณคุกรุ่นอยู่ตลอดเวลา แต่จิตของผู้ให้จะผ่องใสเบาสบาย ยิ่งเป็นการให้แบบไม่ต้องการผลตอบแทนใดๆ ก็ยิ่งมีความสุขใจครับ และอีกหนึ่งของการให้ที่สร้างความสุขได้ก็คือการให้อภัย เพราะการให้อภัยคนที่มีความสุขก็คือคนที่ให้อภัยนั่นเอง เพราะไม่ต้องลากโซ่ตรวนของความแค้นติดตัวไปตลอดเวลา เมื่อให้อภัยทุกอย่างก็จะถูกปลดปล่อยวางลงได้ ตัวจะเบาสบายพร้อมให้ชีวิตก้าวไปข้างหน้า การแก้แค้นมีแต่เสียกับเสีย ถ้าคิดจะแก้แค้นใคร อย่าลืมขุดหลุมเอาไว้สองหลุม หลุมแรกเอาไว้ฝังคนที่เราจะไปแก้แค้นเขา และอีกหลุมเอาไว้ฝังตัวเราเอง
ต้านทานความทุกข์ใจได้ดีกว่าคนอื่น 1. ยอมรับ อยากจะมีภูมิคุ้มกันต้านทานความทุกข์ได้ดี ต้องเริ่มต้นที่การยอมรับเมื่อมีความทุกข์ครับ เพราะเป็นประตูด่านแรกที่จะทำให้เราเผชิญหน้ากับความทุกข์ได้ และก็มีโอกาสที่จะได้แก้ไข เพราะเมื่อรู้ว่าตัวเองมีความทุกข์ไม่สบายใจก็จะรู้ต่อไปว่าต้องทำอย่างไรกันต่อไป หาทางแก้ไขให้มันถูกทิศถูกทาง เหมือนกับคนที่รู้ตัวไม่สบายก็จะไปพบแพทย์หายาทานพักผ่อนมากๆ แล้วก็รักษาตัว การยอมรับกับความทุกข์ให้ได้ไม่ใช่ความอ่อนแอและแพ้พ่าย แต่คือการรู้เท่าทันความทุกข์ได้ เพื่อจะได้แก้ไขให้พ้นทุกข์ 2. ไม่จมกับความทุกข์ จะเห็นได้ว่าบางคนเมื่อเจอกับความทุกข์ไม่นานก็สามารถเป็นสุขได้ แต่บางคนกลับจมอยู่กับความทุกข์ไปอย่างยาวนาน ดังนั้นใจดีเมื่อมีความทุกข์เข้ามาก็ควรจะหาทางในการแก้ไข แยกปัญหาในความทุกข์ออกมาว่าเป็นทุกข์ที่แก้ได้หรือทุกข์ที่แก้ไขไม่ได้ ปัญหาที่แก้ได้ก็ให้แก้ไขแก้ได้ทันทีไหมหรือต้องรอเวลา ปัญหาที่แก้ไม่ได้ก็ให้ปล่อยไป เมื่อเราทุกข์เพราะปัญหาเมื่อเราแก้ไขปัญหาได้ก็จะทำให้เราคลายทุกข์หรือกับปัญหาที่แก้ไม่ได้ แต่พอเราไม่ใส่ใจหรือปล่อยวางได้เมื่อไหร่ ใจของเราก็จะมีความสุข 3. คิดว่าเราผ่านได้ เวลาที่เรามีความทุกข์สิ่งที่เราต้องการที่สุดก็คือกำลังใจ และคนที่ให้กำลังใจเราได้ดีที่สุดก็คือตัวของเราเอง ให้คิดว่าเราเก่งกว่าที่ตัวเองคิดเอาไว้ เพราะปัญหาที่มันใหญ่กว่านี้เราก็ยังเคยผ่านมันมาได้ และเชื่อปัญหาจริงๆนะมันไม่ได้ยิ่งใหญ่ เพราะถ้าตัวเราใหญ่กว่าปัญหาเราจะแก้ปัญหาได้ แต่ถ้าคิดว่าปัญหามันใหญ่มาก ก็ยากที่เราจะผลักดันให้มันพ้นไป และคิดถึงคนที่เป็นกำลังใจ แล้วเราจะผ่านทุกข์ทั้งหลายไปได้ไม่ยากเลย 4. สายกลาง คนที่โดนความทุกข์ทำร้ายจนเสียศูนย์ มักจะเป็นคนที่หวังมาก เมื่อไม่ได้ก็จะผิดหวังมาก รักแบบทุ่มเทไม่เผื่อใจ เมื่อผิดหวังก็จะเสียใจอย่างหนัก คนที่ถูกความทุกข์ทำร้ายได้ไม่มาก คือคนที่หาทางหนีทีไล่เอาไว้ก่อนแล้ว หวังว่าจะได้แต่ก็เผื่อใจไว้ว่าถ้าไม่ได้แล้วจะทำยังไงกันต่อไป และคิดว่าการได้หรือไม่ได้ผิดหวังหรือสมหวังก็เป็นธรรมดาของชีวิต คิดได้แบบนี้เวลาที่มีความสุขก็ไม่หลง เวลาชีวิตมันตกลงก็ไม่เจ็บปวดจนเกินไป ไม่ทุกข์ทนจนกลับมาใช้ชีวิตเป็นปกติสุขไม่ได้ เพราะเขาจะเดินสายกลางไม่สุดโต่งไปด้านใด ใช้ชีวิตอย่างเข้าใจรู้ทันในความไม่แน่นอนทั้งหลายของชีวิต ชีวิตจะไม่ตกต่ำ 1. อย่ารักจนหลง ความรักเป็นสิ่งที่ดี เพราะโลกใบนี้หมุนไปด้วยความรัก แต่ก็จะเป็นความรักที่สร้างสรรค์ไม่ใช่ทำลาย หลายครั้งที่ได้ยินข่าวว่ามีคนยอมตายเพราะความรัก เขาไม่รักก็ฆ่าตัวตาย ถ้าเขาไม่รักเรา เราก็ต้องไปฆ่าเขาให้ตาย รักอย่างนี้ทำให้ชีวิตตกต่ำครับ หรือรักสามีภรรยาจนลืมคนที่ให้กำเนิดเรามา รักแบบนี้ก็เรียกเป็นรักแบบหัวปักหัวป